ฮันแน่ คุณยังไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรใน Roblox ละสิ งั้นเราขอแนะนำนี่ Running from the Internet คุณสามารถปาอะไรก็ได้ที่ปาได้ใส่ผู้เล่นคนอื่นและก็บอท อ๋อ และก็โดนเองได้ด้วย สุดยอด จังหวะนี้ว่าไงเอ่ย โอเค 11 วิ รอไป Free for all เตรียมตัวให้ดี ทุกคนก็คือศัตรู
โอ้เดินตรงเข้ามาเลยอย่างนั้นเหรอ เข้ามาใกล้ดีโอผู้นี้โดยไม่หนีอย่างนั้นเหรอ
โอ้ คือต่อหน้าเลยนะ เกินไปไหม โอ้ใจเย็นเด้อ ระเบิดนี่หาเหยื่อ อู้ เจ็บไหมบอทเอ๋ย เฮ้ย สไลด์หลบไม่ทัน นิวน ปุ๊บ ปุ๊บหลบ อะปาเบ้า ไปเร็ว วืบ คาวิตี้ เปลือกกล้วย แลนไม้หนึ่งหาวางแลนไม้ตรงนี้ ดับเบิล เอาไม่โดนอีก แลนไม้ ใครก็ได้เป็นผู้โชคดีที่โดนระเบิดตรงนั้นนะ เรียบร้อย มีคนโดนเปลือกกล้วย แมว ค่อยๆใจเย็น โอ้ ได้อะไร ได้กรอง ครองมาไปเลยกรอง โอ้ ขาดเคลื่อนเลย โอ้ เกือบไม่รอด
Target locked.
ปาสโนว์บอล ไม่ถูกสักคนหนึ่ง สปีดโคล่า มาดื่ม บาเรีย อะ เฮลมี ปีดพอละ ใจเย็นๆเด้อ ติดหัวอีกละ ปุ๊บ สไลด์ค่อยสไลด์ออก ดื่มน้ำสดชื่นความสดชื่น สโนว์บอล เอ้า ปาไม่โดนอีก ปุ๊บ ปุ๊บกระโดด บาเรียมาทำไมอ่ะบอกตัวเองซะ โอ้ยความโกลาหลนี่คืออะไร เกมแห่งความโกลาหล ปุ๊บ อ่ะไม่นะโดนแย่ง ไม่เป็นไรหรอกอันนี้มาแล้วปุ๊บ ช่วยครับ ปุ๊บ เครด แลกกัน เออ สโนว์บอล ดับเบิลไปเลย นี่กระเน็ต บาเรีย โอ้โห เฮียขออะไรไหม อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่บอทตัวนี้อยู่กำแพง ตายอยู่ บอทโกรธแล้วล่าสุด ไปด้วยกำแพงนรกเวนี่ อย่าไปไกล โดนระเบิดสั้น แมวจ๋าใจเย็นเด้อ กระโดด ปุ๊บสโนว์บอลปาใส่ใครดี อ่ะ เปลือกกล้วยลื่นๆกาวิตี้กันเมก ระเบิดระเบิด ปุ๊บ ไม่โดนใครสักคนเลยระเบิด ไม่เป็นไรแต่เราก็ได้ที่3บาเรียมา ทุกคนตัวเย่กันหมดแล้วฮะ ไม่ ไม่เอาไปไกลๆ โอ้โอเครอด ที่3เย่อย่างน้อยก็ติดอันดับโอ้ แม่ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยมันอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้ มา รอรอบลืม ทางนี้มันด่านนี้มันขึ้นยากแต่เนี่ยอยู่ข้างบนก็ดีอยู่ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บขอ สไลด์เลย อังไม่โดนหรอโอ้อะไรเว หนึ่ง ต้องหาคน มีคนพยายามจะลอบสังหาร ได้อะไรมาวางหมดวางให้หมด วางให้หมดวางให้หมด ได้อะไรก็มาวางให้หมดวางให้หมด ลื่นเปิดไว้ใครก็ไม่รู้ ระเบิด โอเค มีของอะไรใส่ให้หมด อะแต่อย่าใส่กับตัวเอง ไม่น่าเลยไม่น่าเลยโอ้เราไม่น่าเล่นแบบนั้นเลย แม่เสียดายแต่ไม่เป็นไรชุบชีวิต เพื่อคุณได้ เงินด้วยพลังแห่งเงินตรา ชุบ เกิดใหม่เกิดใหม่ก็กลายเป็นสลามไปซะแล้วมาแล้ว กาวิตี้สโนว์บอล ต้องดูของแหละเครดนะ ของอะไรมาก็กดอันนี้กดทิ้ง กดทิ้งดื่มก่อนกันนะ ลืมไปว่ามันคือระเบิด ตายละ ปาเรีย อ่ะที่วางระเบิด โนบอล ไม่ได้อะ เอ้า โนบอล ปุ๊บลื่นเลื่อนเปิดก้อนตัวเองสุดยอด บาเรียกำแพง ระเบิด เป็นไง คนปลาสะลื่น โอ้โหปลายากกระดาษเนี่ย ลงมาข้างล่างอะ ที่สุดของความที่สุดสโนว์บอล ตรงนี้เขาเกิดสงครามกันนะ เราก็ลองไปดู เกิดความชุลมุนเกิดขึ้นแล้วก็ใช้เองแล้วก็ตายเองสุดยอด ชุบได้อีกไหมเอ่ยอ๋อ ชุบได้ใช่ไหม พอชุบอีกรอบไม่น้องเกิดทัน เกิดอีกรอบ เป็นไง หลบระเบิดได้ โอ้โหพอละสรุปเดี๋ยวจะตายก่อน ปีโคล่า พอแล้วพอแล้ว ที่สอง โอ้โหระเบิดของตัวเองเต็มไปหมดเลย ลืมก่อนฮ่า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  เจ้าน่ะได้ตายไปแล้ว โอ้โห เฮ้ย ที่สองเอาเรื่อง เออ เออยังไม่สุขีดเหรอ โอ้ ในที่สุด แม่พลังแห่งเงินตาชนะได้เกือบทุกอย่าง อ๋อ เฟียวเฟียวหล่น แม่ชื่อก็ตลกเหลือเกิน อยากได้ที่หนึ่งบ้างจังแต่ไม่น่าได้ มา เราขึ้นไปอยู่ข้างบนก่อนหรือว่าข้างล่างก่อน ถ้าเน้นเสียงข้างล่าง โอ้โห ข้างล่างคือคนเยอะมาก เดี๋ยวอีกหน่อยก็เยอะตอนเริ่ม มาแล้วมาละ กันแล้วมากันแล้ว เริ่มตะลุมบอล ตรงกลางเริ่มมาละปึ๊บ เริ่มใส่กันละ ตรงกลาง โอ้โห สมรภูมิ อะไรต่ออะไรก็ไม่รู้ โอ้โห พอละพอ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  พอพอเจ็บเจ็บ อื้อหือลื่นกล้วยตัวเองอีก พอแล้ว ขอฮิวหน่อย สปีดโคล่าก็ดี บาเรีย มาทำไมเด้อ โอเค แมวหวัดดีแมว ขอ ฮิวหน่อย เกกาโต้ไปซะ โนสโคป วิฝึกกล้วย บล็อกไว้ มีระเบิด ปั๊ม โดนใครก็ไม่รู้นะข้างล่าง อู้โอ้โห ลืมไปแล้วมันเป็นระเบิดอีกอะ เจ็บเอง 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 โอ้ ใจเย็นๆเด้อ บอท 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 อีฟออนี่ลำบาก ใช้เองเจ็บเองอีกแล้ว ไม่ไหว ไม่ไหว ทุบอีกรอบนึง เกิดใหม่ด้วยพลังของโรบัค มา ปัง ไม่โดน โอ้โห ภาพมันก็เข้า เอกาโต อ้าว โอ้โห เจ็บเอง เซ็งเจ็บเอง ตายแล้ว มัมเมีย มัมเมีย โอ้ critical damage critical ติด crit ไม่เอาบอทเอาไปไกลๆ จะตายแล้วขอแพ็คฮิวหน่อย ขอแพ็คฮิวก็ไม่ได้ แย่จังเอาไปกิน อู้ไม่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  จะตุยก่อน กาวิตี้ บาเรีย โอ้บอทก็ตามไม่หยุดบอท ผู้เล่นมาท้าบอทมา ผู้เล่น ร่วมมือกันตีบอท มาขอของหน่อย ใครได้แต้มเยอะที่สุดคนนั้น ก็จะชนะ มา เกมเริ่มขึ้น ทำไมเพลงมันเงียบๆเหลือเกิน เวิร์หวังว่าคงไม่มีอะไรเรื่อยๆนะปึ๊บ อ้าวอ๋อลืมไปว่ามันไม่สามารถไป ทำร้ายเพื่อนร่วมทีมได้นอกจากตีแมว แมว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  ไปไกล ถึงน่ารักก็จริง เป้าหมายคือแมวแมวตัวนั้น แมว เนี่ยโอ้โหปาไม่โดนอีกตายละ ยูกัดบล็อกไป แลนไม้ไป อือหือ สปีดโคล่าดื่ม ดื่มไหมฮะดื่ม วิ่งเร็วขึ้น ปึ๊บวางไว้เลยมั่วๆ เผื่อบอทเดินผ่านจะได้แต้ม ใช่ไหมครับ แลนไม้วางไว้ บานาน่าวางไว้ ปึ๊บสโนว์บอลได้เวลาปาใส่บอท บอทอยู่นั่นเองนั่นไงบอท โอ้โหบอทอยู่เกาะเป็นกลุ่ม triple ไปเลย เจ็บแบบ triple โอ้โหวาย โอ้ ปึ๊บขอแล้วกัน crate ได้ crate ซะด้วย แมวอ๋อปลาไม่แมวไม่ พอเม็ดคิด โดนจนได้ กระโดด เขต อ่ะ ตุ๊กตานู่นไปตุ๊กตา ปึ๊บ เฮ้มีเชล มีเชล เบอร์เกอร์ชีสเบอร์เกอร์ชีสเบอร์เกอร์ชีส เบอร์เกอร์ชีสเบอร์เกอร์ชีส เบอร์เกอร์ชีส โอ้ triple ไปเลยเจ็บ triple เจ็บทีไปถึงสวรรค์ ขอของดีๆนะ แทนไม้เนี่ยนะมาทำมะเขือ เอาไป บอทโกรธแล้ว ลืมเบิกกล้วยตัวเอง ไม่นะบอทใจเย็นเด้อ เอาไปสิ เครดไปหนึ่งเครด ระเบิดอ่ะระเบิดไม่ระเบิด มัมมามี่ยา บานาน่าพี <laughs> นี่จะเลิกใช้เองแล้วลื่นเองได้ไหมเนี่ย ตลอดเลย ใช้เองแล้วลื่นเองสโนว์บอลมาสโนว์บอล ที่สี่ไม่เป็นไร ได้ที่สี่ก็ภูมิใจ ไหนบอทไปไหนบอท โอ้โหไม่โดนเลยไม่โดน เป้าดอกเออไม่เอือ โอเค ไหนดูสิ ทะเนทะเน ทะเนอเล็กซี่ชนะอีกแล้วนี่เก่งจังเลย โอเค ป่ะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับกันด้วยฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบาย